คนไม่สบายค่ะ
ใครคะเนี่ย เป็นใครคะเนี่ย
แกะ แกะ
ชีฟเหรอคะ เป็นอะไรมาคะ ทานอาหารมากเกินไปหรือเปล่า หืม ผมทานอาหารมากเลยครับ ผมเลยปวดท้อง คุณหมอช่วยผมด้วยได้ไหม แล้วหนูมากับใคร คุณแม่ผมหายไปไหนแล้ว คุณแม่ครับ คุณแม่ คุณแม่อ้าวคุณแม่มาแล้วเหรอคะ ลูกคุณเป็นอะไรมาคะ
เป็นไข้แล้วก็ไม่แปรงฟัน
อ๋อ ลูกคุณไม่แปรงฟัน อ๋อ เชื้อโรคมันเลยอยู่ในปากใช่ไหม หนูเลยทำให้หนูปวดท้องนะ รู้ไหม ครับ ต่อไปนี้ผมทานข้าวเสร็จ แล้วผมก็จะแปรงฟันแล้วครับเออ
ต้องอาบน้ำให้ให้สบายนะ
ต้องอาบน้ำให้สะอาดด้วยใช่ไหมคะ แล้วเชื้อโรคจะได้ไม่อยู่ในร่างกายใช่ไหม โอเค อ่ะเดี๋ยวคุณหมอจะตรวจขอตรวจ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปนั่งก่อนนะ
อ่า คุณแม่ไปเชิญรอด้านนอกนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะขอตรวจ น้องชีพชีพก่อนนะคะ น้องชีพชีพนั่งให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณหมอจะตรวจให้นะจ๊ะ
ผมเข้าไปค่ะ
เอาผ้านอนก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณหมอต้องตรวจก่อนค่ะ อย่าเพิ่งห่มผ้าค่ะ มองไม่เห็นท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่อยู่ตรงนี้นะ
จึ๊ดจึ๊ด จึ๊ดจึ๊ดโอเค
แม่อยู่ตรงนี้นะ
จ้า คุณแม่นั่งรอดีๆนะคะ ระวังคุณแม่จะหงายท้องไปนะคะ วัดไข้ด้วยนะคะ จึ๊ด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 โอ้โห ลูกคุณมีไข้นะคะเนี่ย
ปวด
เดี๋ยว
ปวดแน่นะ
ต้องทานยาด้วยนะนะ
สอน
อ่ะ โอเคครับ ผมรู้สึกดีขึ้นมากๆเลยครับ
ต้อง
โอเค ถ้าอย่างนั้นหนูก็นอน
ต้องหยี
กลับไปนอนพักที่บ้านได้นะ
ต้องต้องต้องนี้นะ
ไหนคุณแม่ คุณหมอดูซิ คุณแม่ คุณแม่มาดูซิลูกคุณมีพยาธิหรือเปล่า เพราะว่ากินอาหารที่มีเชื้อโรคเข้าไป หนีบอะไรออกคะ
สิบนี่
เชื้อโรคเหรอคะ
สี่
อ๋อ ฉีดยาเนาะ ตกลงใครเป็นคุณหมอกันแน่เนี่ย
แม่ อ่ะให้แบบ
อ่ะ ให้บัตรด้วยนะคะ บัตรนัดมาใหม่อาทิตย์หน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีคุณหมอก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พูดด้วย
ค่ะ
ค่ะ